มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์และแมทนะคะ ควงคู่ไหว้ถ้ำนาคา โชว์หวานชื่นมื่นส่งท้ายปี ปลูกต้นรักกันหวานฉ่ำชื่นมื่นนะคะสำหรับคู่รักหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วก็สาวแมทภีรนีย์คงไทย เรียกได้ว่าเขาเองขยันสาดความหวานกันตลอดมีโมเมนต์ออกสื่ออยู่บ่อยครั้งนะคะ ล่าสุดค่ะคู่รักอย่างสงกรานต์และแมทนะคะจัดทริปส่งท้ายปี หกสี่ ควงกันไปไหว้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาถ้ำนาคี จังหวัดนครพนม และจังหวัดบึงกาฬแม้ว่างานนี้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่ก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข แถมยังได้เห็นภาพหวานๆของหนุ่มสงกรานต์และสาวแมท สงกรานต์และแมทควงคู่กันไหว้ถ้ำนาคาโชว์หวานชื่นมื่นส่งท้ายปีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ